คิดว่า ควรจะต้องไปนอนแล้วล่ะ Ingfa she have another movie or series coming soon. Yeah. หลุยไหน You know Finn Becky, we know Englot. Yeah, I know her. หลุยวิสตอง หลุยวิสตองหรือเปล่า อาร์มสตรองมันคือนิวอาร์มสตรอง เออช่างมันเถอะ ที่คุยไม่ที่ไลฟ์อยู่เนี่ยพยายามจะ ให้ไอความรู้สึกที่กินยาไปมันคงที่ก่อนถ้าไปนอนกลัวจะอ้วก <laughs> ช่างมันทุกคนปล่อยให้เป็นเรื่องของหลุย ของหลุยไป เออ My member ง่วงก็ง่วงพี่ฟ้าก็อยากดูไปนอนไหมไปนอนพร้อมกันไหม ไปนอนกันปะ อ่านบทหรือยังอ่านแล้วฮะ มีคำศัพท์ที่พูดยากมากๆเลยในหนังอ่ะต้องฝึกแบบ ฝึกจำแบบใช้สมองเยอะมากช่วงนี้ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะทุกคน เกือบหลับแต่กลับมาได้ อะไรนะปวดหลังมากเลย แต่ก็นั่งตรงไม่ได้ เออ คิดอะไรกับเราปะเนี่ยชวนนอนไอ้น้องคนที่ถามว่าอกหักไปไหนแล้วยังอยู่ไหมเนี่ยหรือนอนไปแล้วหรือเขาตอบไปแล้วแล้วพี่ฟ้าไม่เห็น Is it 9 p.m. there already? Yes. 9 half. Hello, Ingfa from London. Hi. Take care of yourself, Daddy. Thank you. Will your movie be on Netflix too? Yes, I think. But I think on Netflix maybe 2 or 3 next year. Hello from อินเดีย hi. If you say hi to me, I'm going to sleep นะ Good night. Good night. พ่อเขาไม่ให้หนูรักกันเพราะว่าเป็นเพศเดียวกัน แล้วเขาก็ทำร้ายลูกเขาเพื่อให้เลิกกับหนู หนูก็เลยต้องจบความสัมพันธ์แต่ move on ไม่ได้ ว้าว dark เลย เอ่มพี่ว่าปัญหาเนี้ย พี่คงต้องคุยกับพ่อหนูอะคงไม่ต้องคุยกับหนูหรอก จริงๆมันเป็นเรื่องแบบ พื้นฐานครอบครัวที่ความคิดพื้นฐานของครอบครัวที่ไม่เหมือนกัน อย่างครอบครัวพี่ฟ้าก็คือรับได้ถ้าจะมีแฟนเป็นเพศอะไร แม่พี่ฟ้ารับได้หมดเลย พ่อก็รับได้ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ป้าแดดก็เคยเป็นทอมมาก่อนใช่ไหม <laughs> ขอโทษนะ ขออนุญาตเล่า ป้าแดดอะเคยเป็นทอมมาก่อน ตอนช่วงประมาณหนังมัธยมต้นมั้งถ้าจำไม่ผิด สาวๆอ่ะแอบเอาจดหมายมาฝากที่พี่ฟ้าแล้วเอาไปให้นางเสมอ นี่ชอบแกะอ่านก่อนตลอด แล้วก็เดี๋ยวยายแดดมันไปทำยังไงให้สาวแบบว่าหลงขนาดนั้นอะไรเงี้ยยายแดดอะเคยเป็นทอมมาก่อน ณ ปัจจุบันเนี่ยแดดก็เป็น LGBTQ ที่คบได้ทุกเพศเหมือนกัน เพียงแต่ว่าบางทีช่วงจังหวะของแต่ละคนที่จะชอบเพศนู้นเพศนี้ หรือชอบแบบนี้ มันเป็นช่วงจังหวะของคนมากกว่า ซึ่งพ่อกับแม่ของพี่ฟ้าก็คือเราก็ไม่ได้เป็นครอบครัวคนรวยนะ จะสอนให้ลูกยืนหยัดด้วยตัวเองมากกว่าในการหาเงินหรือในการแบบว่าใช้ชีวิตคือเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วเราจะไม่คาดหวังกับคู่ครองในการที่จะไปแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับคนรักของเราว่าเฮ้ยเธอจะต้องมีลูกหรือเธอจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น โอ้โห ของหนูมันหนักเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือหนักเลยนะ หนักเลย <laughs> ถึงขั้นทำร้ายร่างกายลูกตัวเองนี่ก็คือ ถ้ามันอยู่ในเลเวลนี้พี่เชื่อว่าหนูก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกจริงๆนะ ก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาของคนในครอบครัวระหว่างลูกเขากับพ่อ ซึ่งถ้าลูกเขารักหนูมากๆจริงๆคบกันนานอยู่ในความสัมพันธ์ที่คบกันนานมากๆแล้ว เขาก็ต้องไฟอะไรสักอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้ สำหรับแฟนหนูอ่ะเขาก็ต้องไฟอะไรสักอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้ ต้องมีวิธีการพูดหรือวิธีการทำอะไรก็ได้ให้พ่อเขายอมรับอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆบางทีผู้ใหญ่อ่ะก็จะมีสองแบบ สำหรับพี่ฟ้านะ คือหนึ่ง คือเขาทำด้วยความหวังดีอ่ะสุดท้ายแล้วเขาก็รักลูกแหละเขาคงอยากให้เหมือนแบบในความคิดของเขา something กับอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่จะมีความเอาแต่ใจในการที่เหมือนแบบยึดหลักความคิดตัวเอง เป็นที่ตั้งว่าแบบนี้คือไม่ดีแบบนี้คือดี โดยที่ยึดประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผ่านมาก่อนอะไรเงี้ย แต่พี่เป็นกำลังใจให้หนูนะ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์มันเลือกในต่างคนต่างเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดแล้ว แล้วมันจบสวยงามที่สุด แล้วหนูยัง move on เป็นหนูที่ยัง move on ไม่ได้ ก็ขอให้ หนู move on ได้เร็วๆ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือรักตัวเองค่ะ ทุกอย่างความรักบางทีมันจะมีช่วงจังหวะจะโคนของมัน บางทีเราเจอคนที่เรารักแต่มาในเวลาที่ไม่เหมาะสม ถ้าคนมันจะเป็น รักแท้ จริงๆ ยังไงมันก็เวียนกลับมาเจอกันอยู่ดี ในเวลาที่ใช่ แค่นั้นเอง แต่ว่า สิ่งที่อยู่กับเราตลอดก็คือตัวเรา ทำตัวเองให้ดีพร้อม หรือว่าทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้แฮปปี้ไว้สำหรับ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา จริงๆการจะมีความรักอะ ต้องลองอกหักดูสักครั้งหนึ่งรู้ป่ะ การที่เราจะมีความรักหรือเราจะรักใครเป็นสักคนหนึ่งอะลองอกหักสักรอบหนึ่งรักแม่งให้สุดไปเลย เขาจะนอกใจ หรือว่าเขาจะหมดรักเราหรือว่าเขาจะ อะไรก็แล้วแต่ลองเจ็บมากๆสักครั้งหนึ่งค่ะ จะได้รู้ว่าเวลารักใครเป็นมันเป็นยังไง แล้วเราจะมีภูมิคุ้มกันในครั้งต่อๆไป พี่ฟ้าคะคือหนูคบกับแฟนที่เป็นผู้หญิงที่โรงเรียนประมาณชั้นป.6 แล้วพ่อบอกว่าอย่าไปคบอย่าไปอะไรเพราะเดี๋ยวจบป.6 ก็เลิกกัน <laughs> ขอให้มันเป็นช่วงป.6 ที่มันเป็นแบบ puppy love ที่น่ารัก ถ้าหนูคบกันอะแล้วหนูพากันไปได้ดีอะหมายถึงว่าพากันไปในทางที่ดี พากันตั้งใจเรียน พากันแบบขวนขวายในการแบบใฝ่ดี พี่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหาย เด็กสมัยนี้มีความรักไวจะตาย สังเกตดีป.1 ก็มีแฟนแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าป.6 ก็คงจะเป็นวัยที่แบบว่า puppy love แหละ แต่ เมื่อไหร่ที่หนูผ่าน ขึ้นไปถึงม.6 เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวหนูมองย้อนกลับมาอีกทีนึง มันต้องใช้เวลาเนาะเข้าใจได้ แต่ความรักมันเป็นสิ่งสวยงามแหละ ไม่ว่าจะวัยไหน ตอนพี่ฟ้าป.6 อ่ะ พี่ฟ้ายังด่าผู้ชายอยู่เลย <laughs> ยังด่าอยู่เลยอ่ะ ยังด่าเพื่อนยังด่าอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่รู้เรื่องรู้ราว ขอวิธี move on จากคนเก่า เราจะเข้าสู่ช่วงคลับอิงฟ้าแล้วกันเนาะ ขอวิธี move on จากคนเก่าได้ไหม เจอกันไปเรียนทุกวันแล้วเผลอคิดถึงกันตลอด Why? คิดถึงกันก็ไม่แปลกค่ะ ไม่แปลกหรอกที่เราจะคิดถึงคนเก่ามันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยไม่ใช่เรื่องแปลก อย่าไปคิดว่ามันรู้สึก เฮ้ยทำไมเราต้องคิดถึงเขาอะอะไรเงี้ย ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรเลยมันเป็นเรื่องปกติของการเป็นแฟนกัน สวัสดีพี่เมย์นะคะ มันเป็นเรื่องปกติของการมีแฟนหรือการคบกัน